โทรศัพท์แล้วทีนะ
สีจะใช่
ใครได้ก่อนผมดิอยากเป็นคนแรกก่อนใช่ไหม
โอ้โห
ห้า
นี่มันนี่มันวนจะวนกลับแล้ว
ฟ้า
ไม่เห็นหน้า
อะไรอะได้ได้จะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ บวกสามสิ สามแดง
แดงหรือสามก็ได้
แดงหรือสาม แดงหรือสี อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนสีได้ค่ะ
สีสอง เปลี่ยนเป็นสี ฟ้า
เราเราลงบวกได้ใช่ไหมคะพี่ได้ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อสีแดง
สีแดง
อย่างนี้มันสีไหม
ได้ค่ะ มีไหมคะ
สีแดงหรือบวกสองใช่ไหม อ่ะบวกสอง บวกสองอ๋อมีบวกสองป่ะ
บวกสองแล้วสีเหลือง
เจ็ดเหลือง เก้าเหลือง
แปดเหลือง
แปด
แปดฟ้า
ว้าว ห้าฟ้า